นะฝากรองเท้าถ้าไม่ฝากก็หิ้วไปด้วย แต่อย่างนั้นอย่าให้จอดให้เกะกะครับ นะเพราะฉะนั้นก็โปรดได้ทราบครับ นะโปรดได้ทราบครับ อันนี้เรื่องจริงไม่มีนิยาย ศรัทธาสาธุชนมุ่งหมายมาทำบุญสร้างกุศลผลบารมี บุญบารมีก็จะบังเกิดสิ่งที่ประเสริฐก็จะเกิดจนเป็นครอบครัวท่านอยู่เย็นเป็นสุขต่อไป โดยเฉพาะโพเงินโพทอง ถึงแม้ว่าจะเป็นโพสมมุติก็ประดุจความดีบุญบารมีที่เราทำ พอพ่อพอแม่ เรามีพ่อมีแม่ เรามีแม่มีพ่อ เราเกิดจากพ่อจากแม่ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ของเราอาจจะอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าก็ตาม หรือพ่อแม่ของเราอยู่ที่บ้านอยู่ในขณะนี้ก็ตาม หรือมาในวันนี้ก็ตาม ท่านก็จะมองเห็นว่า โอ้ลูกกตัญญู รู้คุณบิดามารดา ลูกกตัญญูไปไหนมาไหนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไม่เชื่อลองตกดู นะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะว่าความกตัญญูนี่คุ้มครอง สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชรูปปัจจุบัน เมื่อวานที่ท่านมาที่วัดสิริวัฒนามาเป็นประธาน ท่านกล่าวเป็นคำกร สอนลูกศิษย์ลูกหาไว้ โดยอเนกอนันต์นานานับประการ และก็เป็นที่โปรดปราน ในส่วนแห่งความกตัญญูกตเวที ท่านกล่าวไว้ว่า ความกตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก ย่อมเป็นหลักของคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนให้งามตามสมควร คนดีล้วนยึดมั่นกตัญญู เนี่ยท่านทั้งหลาย ใส่แว่นตาก็ดีไม่ใส่แว่นตาก็ดี การจรรีติดพุ่ม ถ้าไม่ดังไม่ไป ถ้าไปแล้วบอกว่าเปิดค่อยๆหน่อย เสียงมันดัง ผู้ใหญ่บ้านทองเตะกลับบ้านเลยเครื่องขยายเสียงจะไม่ดังได้ยังไง ถ้าไม่อยากฟังก็อยู่ไกลๆเนี่ยท่านว่าอย่างนั้นนะ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ วันนี้คงจะเดินมาร่วมด้วยช่วยกันกันทั้งบ้านตะกเทียมเลย บอกให้ หรือจะถอดในทางขึ้นบันไดพระอุโบสถนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะ คนแก่คนอายุยืนยาวนานเวลาขึ้นไปจะสะดุดรองเท้าหัวแตกเป็นเหตุว่าเป็นรองเท้าของท่านที่ถอดไว้ ประการ สังฆทาน บูชาผ้าไตรบูชาของไตรธรรมไม่เอี่ยมอ่องจากไร่ ของสังฆทานไม่เอี่ยมอ่องจากไร่ที่มา
อยู่วังเย็นค่ะ
กระดังงา ยงยุทธ นี่พี่น้องชาววังเย็นมาถึงนี่เลย นะฮะวังเย็นอยู่แล้วเย็นอยู่แล้วไม่ร้อนเพราะชื่อว่าตำบลวังเย็น นะครับมาทำบุญตรงนี้เรียบร้อยแล้วจะถวายสังฆทานเชิญได้ ไปด้านในเลยครับหลวงตาท่านอยู่ หลวงน้าท่านอยู่หลวงพี่ท่านอยู่ แล้วก็เดินไปอีกนิดก็กระเบื้องมุงหลังคา ถัดจากกระเบื้องมุงหลังคา พระประจำตรงนี้สังฆทานครับใส่ไปในตู้ได้เลยใส่ซองได้ใส่ตู้ได้ตามสะดวกซองก็ใส่ได้ตู้ก็ใส่ได้โอ้ถวายพระประจำวันเกิดด้วยสุดยอดเลยนะปานะ ตามหน้าที่ตามปรากฏการณ์ถ้ามีพระพุทธรูปก็ต้องบ่งบอกว่าพระพุทธรูปพระพุทธรูปองค์เดียวก็พระพุทธรูปังถ้าพระพุทธรูปสององค์เป็นต้นไปก็พุทธรูปานิ ก็หมายถึงว่าหลายองค์ นะต้องใช้คำ ในการถวายสังฆทานนะครับก็ขอขอบคุณคณะพระสงฆ์ที่ดูแลจัดการนะเป็นที่เรียบร้อยถัดไปก็พระประจำวันเกิดวันที่ดีวันที่ประเสริฐวันเกิดท่านทั้งหลายวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ถ้าเป็นสีก็วันอาทิตย์สีแดงจ้าทั้งอำนาจวาสนามหาศาลเกิดวันนี้ย่อมเจริญเกิดต้องการบารมีดีรอบด้านพบความภัยเกิดวันจันทร์อาจจะดีเป็นสีเหลืองจะรุ่งเรืองด้านเมตตาสูงราศีเกิดวันอังคารสีชมพูเรื่อหรูตลอดเกิดวันนี้ชีวิตรอดปลอดภัยยิ่งพลังเก่งกล้าแกร่งเข้มแข็งจริงพบจะดีสิ่งที่ดีงามตามต้องการเกิดวันพุธตอนกลางวันย่อมทางเที่ยวพลอยสีเขียวอัญมณีที่เจิดจ้าเกิดวันพุธตอนกลางคืนสีดำสนิทพรหมลิขิตเปี่ยมอำนาจวาสนาเกิดวันพฤหัสก็จะเป็นสีส้มแสวงผลหน้าปัญญาข้าไพศาลเกิดวันศุกร์จะเป็นสีฟ้าเปี่ยมอำนาจเปี่ยมปัญญาสมศักดิ์ศรีเปียเกิดวันเสาร์ก็จะเป็นสีม่วงจะทั่ว ประการ สังฆทาน บูชาผ้าไตรบูชาของไตรธรรมไม่เอี่ยมอ่องจากไร่ ของสังฆทานไม่เอี่ยมอ่องจากไร่ที่มา
อยู่วังเย็นค่ะ